ยิ่งล่างอย่างเดียว ล่างมาสั่นอย่างเดียวเด้อมาสั่น
ล่างอย่างเดียวเลย
เออ หากวนกับบนอย่างเดียวเด้อมันถึงเด้อบนอย่างเดียวเราบอกเออ
อ๋อยังงวดก่อนนี่บนอย่างเดียว
เออ ว่าโอ้ยไปซื้อบ่เลขออกตัวได้ แปดหกสามไปโอ้ยถือกี่ดีเลย
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้อาจมีแนวทางของคุณพ่อขานมาฝากนะครับล่าสุดคุณพ่อได้มาแล้วสามงวดสี่งวดนะครับได้ตรงๆได้แค่ตัวเดียวชุดเดียวล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับล่าสุดนี้ ปูมาบอกนะครับหรือว่าภูมิหลักบ้านมาบอกนะครับล่างตัวเดียวโคโลเลยนะครับผมเพิ่น บอกคนนี่ถือมาหลายงวดแล้วแต่คุณพ่อเพิ่นบ่ซื้อนะครับคุณพ่อไม่เป็นคนซื้อหวยแต่ฝันได้หวย โตเดียวทุกงวดนะครับงวดก่อนนี่ก็ได้หกสามตรงๆบนพร้อมนะครับผม ปูมาบอกว่าบนหกสามนะครับงวดนี้มาบอกลางโตเดียวโคโลเลยโตใดเดี๋ยวรอดูรอรับชมนะครับผมไปบ่ต้องเว้าหลายใหญ่หังไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อขานได้เลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณพ่อนะครับผมมาบังเอิญมาเห็นคุณพ่อว่าได้ยินข่าวว่าถือเลขดูดู
ครับครับสวัสดี
พ่อได้มาจังใดครับผม
ผู้รักบ้านน่ะนะอยู่หันบ้านโน้นน่ะนะเพิ่นบอกไปกวดทำความสะอาดให้เรา
วันวันโน้นใดพ่อ
มันโน่นนี่
อ๋อวัน
นอนย่างพัดยางย่างครับ
อ๋อวันโน้นย่าง
ทั้งวัด
อ๋อ
อืม
ครับผม
มันบ้านโน่นย่างในบ้านโน่น
วันโน้นยังพ่อ
ซื่อๆนี่แหละ
อ๋อวันโน้นซื่อๆนี่เนาะ
ว่าแล้ววันโน่นเขาเรียกวันโน่นถ้าวัน
อ๋อ
บ้านโน่นโน่นพุทธ
อ๋อเป็นวันโน้น
บ้านยางล่ะเขาเรียกว่าวันโนนคุ้มวันโนน
มันโน่นพุทธตาบ่คือโน่นหยังโอน
ส้มโฮง
เออโน่นสมหง
วันโน้นสมหง
แม่นบ่เนาะแม่นโน่นสมหงบ่เออ
แม่นบ่ล่ะ โน่นได้พ่อ
เออโน่นสมหงโน่นสมหง
โน่นสมหงแล้วครับ
โน่นสมหง
ครับผมพี่พ่อได้มาจากงวดแล้วครับ
สามงวดแล้วนี่งวดที่สามอ่ะนะ
งวดนี้งวดที่สามพอดีครับได้หลายตัวบ่พ่อที่ฝันนี่
อืม บ่เขามาให้สามหนึ่งตัวเดียวยิ่งล่างอย่างเดียวเขาบอกอ่ะ
อ๋องวดนี้ให้แล้ว
เออ
ฝันว่าจังไดพ่อ
โอ้ไปกวดว่างศีลบางเด้เนี่ยว่างพันมาหันไปกวดให้เมียเมียเป็นไปผู้ไปใต้ทูบ
ครับ ครับ
มาได้ไปกวดทำความสะอาดใบไม้อยู่ในศาลนั่นเพิ่นเลยบอกว่า สามหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
สามหนึ่ง
ยกมือขึ้นสามนิ้วสิก็ หนึ่งจังซี่เพิ่นบอกสามหนึ่ง
อ๋อปูบ่พ่อหรือจังได
เพิ่นบอก ผู้ชายผู้ชายเขาเขามาบอกเออ
ผู้ชายบอก อ๋อในฝันเนาะพ่อ
อยู่หั่น เออ
สามหนึ่งตัวเดียว
สามหนึ่งตัวเดียวยิ่งล่างว่าซั่นแล้วบอกเอาล่างบ่เอาบน
บอกล่างพ่อมาที่พ่อ
เออยิ่งล่างว่าซั่น
ป้าสามหนึ่งล่าง
อืม
อย่างเดียวตัวเดียว
สามหนึ่ง บนเราบ่บอกเราบอกแต่ว่ายิ่งล่างอย่างเดียว
ยิ่งล่างอย่างเดียวสามหนึ่ง
ไปกวด ทำความสะอาดใบยังใบยังมันโลนลงในต้นไม้เท่านี้หัวลงเขาเฮ็ดสารไว้นะ บาดนี้มันลงคุ้มมันวัดพาพาเมียพาไปสุมไปจูดไป
ครับ
เอาใต้ทูบใต้ยังให้เราน่ะ
ครับ
ทุกศีลทุกศีลแล้วไปหั่น
อืม
เมียเป็นคนในถ้ำแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่ง ยายหน่วยแม่เมียแม่
ครับ
เราบอกเลขดีที่ตะกี้ก็ได้เราเดี๋ยวนี้บ่บ่บ่เรามีผู้ไปหาเราเดียว
อืม ครับ
เอาจากหันละ
อยู่บ้านโนนเนาะพ่อ
อืมเราว่ายกมือสามนิ้วสิมันนี่ข้างหนึ่งสิโอ้ยบ่รู้จักดอกว่าซั่นว่าเอ้าซื้อสามหนึ่งล่างเลยว่าซั่นเราว่าเราเราก็เลยหนีเมียขึ้นมาโอ้มาบอกเมียว่านี่นี่นี่ว่าซั่นว่าจะบ่แม่นดอกซั่นตัวว่าซั่นว่า เมียว่าน่ะ
ครับ สามหนึ่งล่าง
สามมันล่างอย่างเดียว
โอ้ยตัวเดียวโคโลเลยเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวโคโล
งวดงวดก่อนๆนี่ฝันจั่งใดพ่อได้เป็นโตจั่งซี้เลยบ่ครับ
งวดเขาก้อนเขาก็บอก
บอกเป็นโตจั่งซี้เลยบ่ครับ
เออบอกหกสามเขาก้อนไปกวดวันพระไงบ่ได้ไปหาของ ว่า
อ๋อ
ซื้อรถเด้อหกสามมาสั่นโอ้
พ่อ
มันมัน
พ่อไปกวดแล้วกลับขึ้นมาพ่อ นอนฝันบ่ครับ
ไป กวดเนี่ยมือแรงบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะไปกวดแล้วก็เมียก็ไปไต้ทูบไต้ยัง
ครับ ครับ
ไปไหว้เพิ่นนั่นน่ะมือวันพระน่ะ
ครับ
มือดับเพิ่นน่ะ
อืม ครับ
บัดนี้ก็นอนมานอนฝันเขาบอกหกสาม
โอ้ยตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวเลย
ป๊าด
บนเด้อบนเด้อฉันว่าไหม
คันแม่นออก
โบล่างนี่บนเด้อเดียว
งวดก่อนก็บอกบนอย่างเดียว
อืม ห้าก้อน ห้าหนึ่งห้าบอกว่า หนึ่งห้าห้าหนึ่งอยู่นั่นมันกลับบ่อยากบอกอันนี้มันคิวมาสองงวดอันนี้งวดที่สองที่คิวเลย้
โอ ถือว่าตรงๆมานี่สองงวด
เออ บัตรมาก้อนหันบนไหม หกสามไหม
ครับ หกสามบอกบนพร้อมงวดนี้บอกสามหนึ่งล่าง
บนมาท่าน เออ สามหนึ่งล่างเอามันออก
สามหนึ่งล่าง
สามสองแล้วมันคือจะมาออกสามหนึ่งอีกเห็นว่า
ครับ
เมียขึ้นมาโอ้
เอาคันออกสามหนึ่งอีหลีผมสินำหาพ่ออยู่ไสครับนี่
เด็ก โอ้นี่นี่นี่หาเศษไหม
อ๋อ โอ้พ่อบ่ได้อยู่พ่อไปเรื่อยๆเนาะครับ
โบแล้วอยู่ว่านั่งนี่ล่ะ
อ๋ออยู่บ้านยางบ่พ่อ
นี่นี่นี่เป็นเพี้ยนกันเพี้ยนกัน
อ๋อเจ๊ว่ารู้จักอยู่แม่นบ่ครับ
เป็นเพี้ยนเกี่ยวว่าอะไรเป็นเพี้ยนกัน
พ่อเคยออกช่องใดบ่ครับนี่
บัวบ่ได้ออกจากเถีย มื้อนี้มันที่เท่าไรแล้วมื้อนี้ ยี่สิบเจ็ดก็ ก็ได้แล้วตัวสามหนึ่งซื้อสามหนึ่งอย่างเดียวรถ
สามหนึ่งตัวเดียวนะพ่อเนาะ
อืม
พ่อซื้อยังครับ
พ่อขาน
พ่อขาน
ขานอยู่ทนไหม ถึกดีเด้อ
ถือมาสามงวดสี่งวดอะเนาะพ่อ
อืมมัน้
โอ ย
ผมบ่ใส่ใจมันบ่มีคนซื้อ
เอาพ่อพ่อซื้อจักเที่ยบ่ครับนี่ได้มาจั่งซี้
บ่บ่บ่ซื้อเสีย
บ่ซื้อจักเที่ยบ่ครับ
อืม
ได้มาแล้วไปไปบอกคนจั่งซี้บ่ครับ
บอกเขาเขาบ่ซื้อเขาว่าเขาบ่เสีย
ป๊าดโธ่ หนึ่งสามตัวเดียว
สามหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้สามหนึ่ง
มันบอกสามหนึ่งไหม
เอาโต
มันสามขึ้นก้อนนี่สิแม่นกยกมือสามขึ้นนิ้วสิสิ
ครับ
บัดนี้มันยกขึ้นนิ้วเดียวสิ
ครับ
โอ้ยโบจักดอกว่าซั่นสามหนึ่งล่างมาซั่นมันว่าเนี่ย
สามหนึ่งล่างบอกล่างพร้อมนะครับ
เออ มันบอกล่างเลย
โอ้น่าน่าลงทุนเลย ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม
งวดก่อนก็บอกบนว่าที่พ่อ
อืม
บนหกสามตรงตรง
อืม
วันนี้บอกสามหนึ่งล่าง
สามหนึ่งล่าง
โอ้ล่างอย่างเดียวเลย ตัวเดียวโคโล
โอ้ยโคโลแล้ว
โอ้
มื้อนี่ก็บ่มันภาพหมู่ขึ้น
กล้าบ่มือนั่นพ่อ
มื้อก็สิได้ไปกวดอีกไปจุดอีกไปไป
อ๋อ
ไปกวดไปยันดีมื้อนี่
เป็นเป็นเป็นศาลปู่ตาไว้ที่พ่อ
ศาลผู้ศาลรักบ้านเขาเจ้าหั่นล่ะ
ศาลหลักบ้าน
เขาเจ้าเฮ็ดเป็น ตูบเฮ็ดหยังไว้ในทั้งนั่นเด้ มันมีไปไหว้ไปบนไปบาอยู่หั่นล่ะพุ่นไปบาหลายเด้ล่ะ
ครับสมหวังบ่พ่อเพิ่นเพิ่นไปขอด้านใดพ่อ
คิวอยู่ ฮะ
ขอเลขขอเบอร์ขอการงานจังซี่บ่ครับ
บ่มีผู้ไปขอจักเที่ย
อืม
มีแต่พบไปบาว่าให้ไปนั่นไปนี่บาให้อยู่ดีมีแห้งบาให้เห็นลูกเห็นเต้าอีหยังลูกเสียอีหยังเสียไป
อ๋อครับผม แต่บัดนี้พ่อไปเฮ็ดให้แล้วเพิ่นก็มาเข้าฝันบอก
มาเข้าฝันเลย
อืม <coughs> โอ้เป็นแต่ตามอยู่พ่อเลขตัวเดียวนึง แนวทางแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวละ
ถ้าพอได้มาพ่อบ่ซื้อจักเที่ยวเดียว
บ่บ่ได้ซื้อบอกว่าดีๆบอกได้สดิกไปซื้อว่าแน่นว่าโอ้ยโอ้ยซื้อไปซื้อ
ครับ โอ้ยออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
ขอเป็นจังบุญแหน่เนาะพ่อตัวเดียวนึงสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งตัวเดียว
ตัวเดียวเลยเราบอกเรายกมือขึ้นสามนิ้วสิเนาะจังซี่
ครับ
ผู้ใส่นี่บ่ได้ยกขึ้นนิ้วนึงสินิ้วสี่ไหม
ครับ
โอ้ยบ่จักดอกว่าซั่นฟันอยู่ไหม
ครับ
เราเลยว่าสามหนึ่ง ล่างมาซั่นอย่างเดียวเด้อว่าซั่น
ล่างอย่างเดียวเลย
เออ
โอ้ย
หากวนกับบนอย่างเดียวเด้อมันถึงเด้อบนอย่างเดียวเราบอกเออ
อ๋อยังงวดก่อนนี่บนอย่างเดียว
เออ ว่าโอ้ยไปซื้อบ่เนาะซั่นขี่รถไปขายเสร็จ ไปมามาเออไปมาเฮ้ย
ครับ
เลขออกตัวนี้ แปดหกสามโอ้ยถือกี่ดีบ่ได้บ่ได้ซ้ำเงินบ่บ่ได้ซื้อ
เอตรงๆเนาะพ่อเนาะ ผมก็ บ่มาเห็นพ่อเนาะงวดก่อนคันมาเห็นพ่องวดก่อนคือสิดังแล้วได้ครับนี่ตัวเดียวนึง
โอ้ยก็มานี่ดูๆแหละมานี่เลย
มาดูอยู่มั้ยพ่อ
อืม
เอาผมสิแวะมาหาพ่อเรื่อยๆพุ่นนะ
แม่มาหาพอเนี่ย
อืม
ครับผมสำหรับ
นี่นี่นี่ถามถาม
โอ้ยแต่ว่าเจว่านี่สนิทหูจักอีพ่ออยู่เนาะครับเนาะหาเที่ยวผมอยากมาหาผมก็สิมาถามเจว่า
มาโลด
เจว่าหมานมาจากงวดแล้วครับ
หมามาตัวหัวตัว
โอ้ยเจว่าตำบกเดี๋ยวเจว่าตำบกฮุงแล้วเดี๋ยวสิขอคลิปเจว่าจะคลิปหนึ่งแล้วบัดนี้
หา หาสองกับบอก มามาเอาโลดมาเจ๊เจ๊
ครับผม
เราเราถือดี
เจว่าถึกดีมั้ครับ
ฝันดีดี
เราถือดี
อ่า
เขาบอกเขาไปหลายคนแล้วเขาจะบอกตัวเก้าละบอกตัวไม่เขาสิบ่ดัง
โอ้บอกตัวเก่าบ่พ่อ
คืนกับเสียง
เอาเอาตัวเดียวโคโลจังสิแบบแบบนี้ได้บ่พ่อ
ได้
โอ้โหเจเจเจว่าเจว่า
ไหน
นี่นี่แบบนี้เนาะพ่อเนาะเอาตัวเดียวโคโลจังสิเนาะเจนะ
เออ เจเออ
ผมก็ได้จิ เอินคิดเอินถือแล้วล่ะ <laughs> อ่านะครับผมของพ่อขานนะครับผม อ่าได้สามหนึ่งตัวเดียวนะครับเอฟ
ก็สามหนึ่งตัวเดียวครับเนาะ
ซีท่านไหน เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ท่านไหนที่ชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมสำหรับแนวทางวันวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมของพ่อขานได้สามหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า